นะคะ เมื่อวันนี้เนี่ยมาเยี่ยมงาน Motor Expo กันแล้วนะคะ เรามาเข้าเรื่องพูดถึงเรื่องรถยนต์กันบ้างดีกว่านะคะ
นี่ครับผม
คุณ Nichkhun มีรถยนต์ในฝันเป็นยังไงบ้างคะ
อ่าอ่ารถยนต์ในฝันของคุณเหรอครับ ก็ก่อนอื่นเลยอ่าต้องหน้าตาน่ารักนะฮะ แล้วก็ปลอดภัยนะฮะประหยัดน้ำมัน แล้วก็เป็นอะไรที่เอ่อรักษาสิ่งแวดล้อมไปในตัวด้วยนะฮะแล้วก็เป็นคนชอบฟังเพลงก็ต้องมีอ่าเครื่องเสียงที่ดีๆ แล้วก็ข้างในกว้างขวางนั่งสบายขับสบายครับผม
คุณ Nichkhun คิดว่ารถยนต์ที่เราชอบเนี่ยสามารถสะท้อนความเป็นตัวตนของเราได้หรือเปล่าคะ
แน่นอนครับเพราะว่าผมคิดว่าอย่างเอ่อรถ Mirage จะเป็นรถที่ ต้องเป็นคนที่เลือกเก่งนะฮะกับไปใช้ชีวิตแบบง่ายๆ สบายๆ แต่ประหยัดแล้วก็คุ้มค่านะฮะกับทุกๆเอ่อวินาทีทุกๆเอ่อวันนะฮะซึ่งคิดว่ารถ Mirage คันนี้เป็นรถที่เหมาะสมกับคุณมาก เพราะคุณเป็นคนที่ไม่ค่อยมีเวลาเยอะ แต่พอมีเวลาปุ๊บก็ต้องใช้เวลาให้คุ้ม แล้วก็ต้องไปไหนมาไหนรวดเร็วอะไรอย่างงี้ก็ซึ่ง Mirage คันนี้น่าจะ ยิ่งคันนี้เลยป่ะฮะ
Hello Kitty เลยนะคะ อันนี้รุ่นใหม่
เพิ่งเห็นเป็นครั้งแรกว่าเออน่ารักดีครับ
น่ารักไหมคะ ชอบไหมคะ
ชอบครับแต่ถ้าผมขับนี่ก็คงจะ นิดนึงใช่ ซื้อให้น้องขับดีกว่า
อ่าซื้อให้น้องสาวขับดีกว่านะคะถามนิดนึง เป็นคนที่งานยุ่งมากๆ busy ตลอดเวลาแบบนี้นะคะ
ครับผม
สมมุติว่ามีเวลาว่างให้หนึ่งวันนะคะ กับ Mitsubishi Mirage นะคะ จะไปเที่ยวหรือว่าพักผ่อนที่ไหนและไปกับใคร
ไปที่ไหนดีฮะ ฮะ เอ่อคุณเอ่อแฟนๆคลับคนน่าจะทราบกันคุณชอบเป็นคนชอบไปหัวหินครับ ก็ถ้ามีเวลาอ้าวมาพูดอะไรกันนะ ภูเก็ตแล้วฮะ จะขับขับรถไปก่อนจะถึงไหมครับเนี่ย โอเคครับขับภูเก็ตก็ได้ครับเพราะว่าคันนี้ขับได้ไกลเหมือนกันนะครับผม
อันนี้ต้องใช้เวลานิดนึง
ยี่สิบสองกิโลเมตรต่อลิตรอ่าก็ ถ้าไปก็คงจะไปกับครอบครัวหรือไม่ก็อาจจะไปกับเพื่อนๆในกลุ่มเป็น member ในกลุ่มนะครับ
ไปเที่ยวทะเลเป็นคนชอบไปเที่ยวทะเลนะคะ
คนมีคนขับตามกันเต็มเลยครับ
บอกแล้วว่าไปไหนเดี๋ยวต้องมีคนขับตามแน่นอนนะคะ และชอบฟังก์ชันไหนคะของ Mirage มากที่สุดคะแล้วก็เพราะอะไร
อ่า คุณชอบจริงๆมีฟังก์ชันเยอะแยะเต็มไปหมดเลยที่คุณชอบแต่ว่าที่ชอบที่สุดคือการประหยัดน้ำมันนะครับผมเพราะว่าอ่าช่วงนี้น้ำมันแพงใช่ไหมฮะแล้วก็ การที่รถประหยัดน้ำมันคือแสดงว่ารักษาสิ่งแวดล้อมไปในตัว ซึ่งเป็นอ่าฟังก์ชันที่คุณพอใจมากที่สุดครับผม
ค่ะและนอกจากนี้นะคะ Mitsubishi Mirage ค่ะ ยังได้รับรางวัลการันตีถึงคุณภาพด้วยนะคะ รางวัลธุรกิจยานยนต์ยอดนิยมนะคะ ด้านคุณภาพแรกใช้ผลิตภัณฑ์ประเภทรถยนต์นั่งส่วนบุคคล Eco Car นั่นเองนะคะ หรือ Outstanding Initial นะคะ Quality Certification นะคะ for Eco Car ค่ะ จากการประกาศรางวัลนะคะ ธุรกิจยานยนต์ยอดนิยมนะคะ Thailand Automotive Quality Award ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก
ขอบคุณครับ
ค่ะ ซึ่งแน่นอนนะคะเป็นการตอกย้ำ
ขอขออนุญาตแป๊บนึงครับ ขออ่านชื่อรางวัลนี้หน่อยได้ไหมฮะ
ได้ค่ะ
คือนี่คือรางวัล ธุรกิจยานยนต์ยอดนิยมด้านคุณภาพแรกใช้ผลิตภัณฑ์ประเภทยศรถยนต์นั่งส่วนบุคคล Eco Car Outstanding Initial Quality Satisfaction
ภาษาไทยยังเก่งอยู่นะ
ใครเป็นคนตั้งชื่อรางวัลนี้ครับเนี่ย น่าสงสัย
ยาวไหมคะ
ยาวมากครับผมขอบคุณมากครับ
ยาวมากนะคะซึ่งเป็นการตอกย้ำนะคะ ความเป็นผู้นำจากเสียงโหวตของผู้ใช้รถตัวจริงทั่วประเทศนะคะ หกพันเจ็ดร้อย คนนะคะ ซึ่งวัดความพึงพอใจรอบด้านทั้งคุณภาพ บริการประสิทธิภาพรถยนต์นะคะ บริการหลังการขายค่ะ และผลิตภัณฑ์เกี่ยวเนื่อง ขอเสียงปรบมือให้กับ Mitsubishi Mirage ของเราอีกครั้งหนึ่งด้วยนะคะ นะคะแล้วก็คำถามสุดท้ายเลยนะคะ
ขอบคุณครับ ครับผม
คือวันนี้เนี่ยจะต้องมีนะคะแขกผู้มีเกียรติมากมายเลยมาตัดสินใจซื้อรถยนต์ประเภท Eco Car
อืมครับผม ครับ
น้องคุณนะคะ มีอะไรจะแนะนำบ้างเผื่อพวกเขากำลังมองหา choice ที่แบบว่าเอ่อเป็น Eco Car แบบไหนที่จะเหมาะกับตัวเขาเอ่อคุณ Nichkhun มีอะไรแนะนำไหมคะ
เอิ่มส่วนตัวแล้วที่บ้านคุณใช้เอ่อรถ Mitsubishi Mirage อยู่นะครับผมก็เคยลองนั่งลองขับดูแล้วเป็นรถที่ดีอืมปลอดภัยประหยัดน้ำมัน แล้วก็ กว้างขวางนะฮะแล้วก็เป็นรถที่ ซิ่งได้เหมือนกันนะฮะซิ่งได้เหมือนกันนะฮะ
แสดงว่าลองซิ่งแล้วนิดหน่อย
พ่อลองซิ่งให้ให้ดูครับผม
ว่าลองซิ่ง
ก็แล้วก็เครื่องเสียงเครื่องอะไรมีครบทุกอย่างนะฮะซึ่งเป็นรถที่ ดี แต่ว่าเป็นรถที่ประหยัดนะฮะแล้วเป็นรถที่รักสิ่งแวดเอ่อช่วยรักษาสิ่งแวดล้อมด้วย ก็มาร่วมอยากจะเชิญชวนทุกๆท่านมาเป็นร่วมมาร่วมเป็นเอ่อครอบครัว อะไรครับ ไม่ได้พูดภาษาไทยมาห้าเดือนแล้วครับ
ไปหน่อยนะ ต้องเชียร์นะ นี่ถือว่าพูดเก่งมากๆเลยนะคะ
นะครับก็ขอร่วมเอ่อเชิญชวนทุกท่านมาร่วมเป็นครอบครัว Mitsubishi Mirage กับคุณนะฮะเพื่อรักษาสิ่งแวดล้อมของโลกเราด้วย แล้วก็เราได้ซิ่งด้วยกันนะครับผม
นะคะ ทั้งประหยัดนะคะ แล้วก็รักษาสิ่งแวดล้อมไปด้วยนะคะ ก็แนะนำเป็น Mitsubishi Mirage ละกันนะคะ ต้องขอขอบคุณค่ะ แขกคนสำคัญของเราคุณ Nichkhun นะคะ ที่ได้ร่วมพูดคุยถึงประสบการณ์ดีๆจากรถคู่ใจ New Mitsubishi Mirage Be More ให้คุณได้มากกว่าด้วยนะคะ และในโอกาสนี้ค่ะ ขอเรียนเชิญคุณวราทิตอิทธิสารรณชัยนะคะ ผู้อำนวยการใหญ่สำนักงานขายบริษัท Mitsubishi Motors ประเทศไทยจำกัด ขึ้นมอบของที่ระลึกให้กับคุณ Nichkhun ด้วยค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ไม่ต้องคนกลับแล้วแม่ ตะโกนดังๆกันทางนี้ค่ะ
ค่ะ และขอเรียนเชิญนะคะ คุณวราทิตถ่ายภาพร่วมกับทีมฝ่ายขายนะคะ Mitsubishi Motors ประเทศไทยนะคะอ่ะอีกช็อตหนึ่งเดี๋ยวขอตรงเอ่อรถของเราค่ะเดี๋ยวขอตรงรถด้วยอีกช็อตหนึ่งแล้วกันนะคะ มาด้านนี้เลยนะคะ เป็นช็อตพิเศษนะคะ ถ่ายคู่กับ Mitsubishi Mirage นะคะ มี Hello Kitty นั่นเองนะคะ เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดเลยนะคะ โดยคุณวราทิตนะคะจะอยู่บนเวทีกับเราต่ออีกนิดนึงนะคะ และในลำดับต่อไปค่ะ ขอเรียนเชิญนะคะ คุณวราทิตถ่ายภาพร่วมกับทีมฝ่ายขาย บริษัท Mitsubishi Motors ประเทศไทยจำกัดบนเวทีด้วยค่ะ
ทางนี้ค่ะ ทางนี้ค่ะ โอ้ย
เชิญเลยค่ะ และนี่ก็คือทีมฝ่ายขายนะคะ จากบริษัท Mitsubishi Motors ประเทศไทยจำกัดนะคะถ่ายรูปคู่กับพรีเซนเตอร์ Mitsubishi Mirage ของเราคุณ Nichkhun นั่นเองค่ะ ค่ะ ขอขอบคุณนะคะ คุณวราทิตและทีมฝ่ายขายทุกท่านด้วยนะคะ ที่ให้เกียรติขึ้นบนเวทีถ่ายรูปคู่กับพรีเซนเตอร์ของเรานะคะ ค่ะขอขอบคุณด้วยนะคะ คุณวราทิตและทีมฝ่ายขายทุกท่านค่ะ และในโอกาสนี้นะคะ ขอเชิญตัวแทนจากบริษัท Mitsubishi Motors ประเทศไทยจำกัดนะคะ ขึ้นถ่ายภาพของคุณ Nichkhun ด้วยค่ะ ตัวแทนจำหน่ายนะคะ ขอเชิญบนเวทีค่ะ เชิญด้านนี้เลยค่ะ และที่ทุกท่านเห็นบนเวทีนี้นะคะ เป็นตัวแทนจำหน่ายค่ะ จากบริษัท Mitsubishi Motors ประเทศไทยนะคะ ซึ่งตอนนี้ก็ถ่ายรูปกับพรีเซนเตอร์ของเราอยู่บนเวทีนะคะ ค่ะต้องขอขอบคุณนะคะ ตัวแทนจำหน่ายจากบริษัท Mitsubishi Motors ประเทศไทยด้วยนะคะ ขอขอบคุณมาก ๆ เลยนะคะ อ่า นะคะ ตอนนี้คุณ Nichkhun กลับมาอยู่กับเราบนเวทีเหมือนเดิมนะคะ เป็นไงบ้างคะเหนื่อยไหมคะ
ไม่เหนื่อยครับไม่เหนื่อยครับ
ไม่เหนื่อยนะคะแฟนคลับเหนื่อยไหมคะ
ไม่เหนื่อย
ไม่น่าถามเนาะอ่ะโอเคค่ะ ตอนนี้เป็นหนึ่งช่วงที่เราให้โอกาสทุกท่านเลยที่อยู่ณที่นี้นะคะมาร่วมเล่นเกมสนุกๆกับเรากันนะคะ
ครับผม
เป็นเกมตอบคำถามชิงรางวัลขึ้นมาถ่ายรูปกับคุณ Nichkhun แล้วก็รับของรางวัลจากมือเลยนะคะ โดยคำถามต้องบอกเลยว่าคุณ Nichkhun เนี่ยได้พูดไปแล้วแป้งก็ได้พูดไปแล้วเหมือนกันนะคะ ถ้าใครตั้งใจฟังตอบได้แน่นอน ใครอยากร่วม